สวัสดีค่ะป้าทัย Japan นะคะ คลิปที่แล้วป้าทัยพาเพื่อนๆไปดูของสดที่ตลาดอะเมโยโกะค่ะ ตอนนี้คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อยู่อะเมโยโกะเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ป้าทัยจะพาเพื่อนๆไปโซนรองเท้าและเสื้อผ้านะคะ
มันจะแข็งได้ไหม เฮ้ยมันไม่แข็งนะ
รองเท้า1,000 เยนเองนะถูก ของยี่ห้ออะไรนะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
มันก็สวยดี
แต่อะไรมันก็มีนะ
돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸.
คุณพี่แพรวได้รองเท้าแล้วเหรอ
이제 너는 내 안에 없어.
ในกระบะนี่ก็ 2,090 เยนก็ประมาณ500 กว่าบาทค่ะ
사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대
โซนนี้ก็จะมีรองเท้าสวยๆให้เลือกเยอะค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นรองเท้าวัยรุ่นนะคะ
네 모습 바보 같았던 날. Bye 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 leave me by.
ตอนนั้นเหมือนแถวนี้เราก็เคยแวะเนาะ
Why reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
เนี่ยรองเท้าเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지.
เสื้อผ้ารองเท้าก็จะเป็นของวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนมากป้าไทยมากันก็จะไม่ซื้อเสื้อผ้าค่ะ เพราะว่าของกินล้นกระเป๋าค่ะ เวลากลับก็จะลำบากค่ะ
Leave me by, but you still in my mind, in my mind.
ที่นี่ก็จะมีแต่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆค่ะ เสื้อผ้าที่เหมาะกับรุ่นวัยของพวกป้าไทยนี่จะไม่ค่อยมีขายค่ะ
놓아줄게 널 이제는 leave me by, but you still in my mind, in my mind.
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆอะเมโยโกะโซนเสื้อผ้าค่ะป้าไทยก็เดินได้แค่นี้ค่ะ โซนเสื้อผ้ากับโซนรองเท้า เพราะว่าถึงเวลากลับอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็ต้องไปรับลูกกันค่ะเพราะว่าต้องเดินทางไกลค่ะ นั่งรถจากอุเอโนะไปโอดาวราก็ไกลเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมป้าไทยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ